Welcome to พี
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับกับบองนะคะ
พิม Channel สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำเพลงใครคะบอง
เพลงอะไรอ่ะ นี่คิวเพลงอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
คือเมื่อกี้เราเราถ่ายคลิปต่อกันใช่ไหมแล้วประเด็นคือบูมไม่บอกบองว่าเราถ่ายเพลงอะไรบูมก็กดอัดเลยแล้วก็ไม่พูดเอา
คือมี list เพลงอยู่ประมาณยี่สิบเพลงครับ
เฮ้ <laughs> ยจริงๆเขาจะบอกว่าเราอ่ะการที่เราจะทำเพลงหลายๆเพลงเนี่ยเราอะพยายาม list แล้วนะว่าเพลงไหนคนขอบ้างหรือเพลงไหนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำเพลงนี้หรือถ้าศิลปินซ้ำกันเนี้ยเราก็จะต้องเลือกเพลงใดเพลงหนึ่งเพื่อทำเพื่อคละศิลปินกันอย่างที่บอกแล้วอีกอย่างคือขอร้อยคนเราไม่สามารถทำให้ได้ร้อยคนจริงๆค่ะทุกคน
ใช่ ถ้ามันไม่ใช่ร้อยคนนะครับ บอกเลย
อ๋อ
มันเกินร้อย
ใช่บางทีเรานั่งตอบคอมเมนต์อะเออวองเออวองอย่างเงี้ย
เมื่อเช้านี้ไล่ตอบไปประมาณชั่วโมงกว่า
ยังได้ไม่ถึงไหนเลย <laughs> ขอโทษที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครนะคะแต่เราเห็นนะคะอ่าใช่
ใช่แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้ทำเพลงทุกเพลงที่ขอ
ใช่ขอโทษขอบคุณนะคะที่เข้าใจพวกเรานะทุกคนขอบคุณที่คอย support พวกเรานะวันนี้เรามาทำเพลงของสลันค่ะเพลงนะคะ
สองพันห้า
อ่า
สองพันห้าอันนี้แบบโอ้โหรัวมาก
<laughs> นี่ก็รัวจริงๆรัวมากเหมือนกันและอันเนี้ยประเด็นคือที่บูมยังไม่ได้ทำตอนแรกอะคือบูมไปหาเนื้อร้องมาแล้วในใน list ของน้องแต่คือไม่มีก็เลยส่งไปหาของน้องเองว่าเออโอมพี่ขอเนื้อร้องหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยปะ
ขอเยอะมาก อืม ไปดู reaction กันแล้วก็ตามไป recap ด้วยครับ
สองพันสิบห้าเอ้ยสองพันห้าสิบหกปี น้องเกิดสองพันห้าปะ
ฮะ
น้องเกิดสองพันห้าสิบหกปีเห็นไหม
อ๋อ
ใช่ไหมสองพันห้าโอ้เราหนึ่งเก้าเท่าไหร่นะ
ห่างกับเราสิบห้าปีเอง
Yeah yeah เอ้ยเอ้ย
เอ้ ย
อายุสิบหกกูกำลังเข้าวัยมันไกลเด้อกูมา
เฮ้ยน้องเพิ่งสิบหก
เฮ้ย
โตไอสัตว์ไม่ต้องมีใครยามเริ่มทำเพลงตั้งแต่ตอนสิบเอ็ดจน
เองเหรอ
เฮ้ยน้องมาแนวอันเนี้ย
ตอนนี้กูยังไม่มีใครดันดันมาด้วยตัวเองเช็คตังตัวเองพวกมึงลองไปฟังและก็
อะไร
<laughs>
ชีวิตที่มันกำลังเป็นอยู่กูบอกได้เลยว่ามันพิเศษศาสตร์
อ่า
เงินกูเต็มกระเป๋าไม่ต้องมีฟันทองแต่กูฟันเหล็กดาน
คือมันไม่ใช่โฟ ปกติที่น้องแรป
ในตอนอายุสิบห้าเงินเข้าบัญชีกูก็แค่เจ็ดหลัก
เออ โอ
โอ้
กูลง้ทุนคนเดียวรับผลคนเดียวกูไม่ต้องเจ็บหนักผ่านมีดผ่านปืนผ่านไม้ผ่านกระบอกมาตั้งแต่ยังเด็กราย
แน่
โอ้โห
ได้เข้าที่ธนาคารแค่นี้ก็เหลือไม่ต้องมีบำเหน็จเมียมึงบอกว่าชอบกูยิ้มพวกเธอชอบผู้ชายใส่ฟันเหล็กถึงแม้ว่ากูจะเหี้ยแค่ไหนแต่กูชอบคนโตกูไม่ชอบฟันเด็ก
น่า
โอ้
และก็จะบอกกับมึงเอาไว้มึงไม่ต้องมาส่งทั้งที่ตาจะปิดจะจะเท่เหมือนกับ
ยชอบคนอายุเยอะกว่านะ
เอ็น บี เอ แต่มึงยังเป็นกันได้เพียงแค่ปลาสลิด
โอ้โห
กงกล็อกอะกูไม่มีแถวนี้นิยมไทยประดิษฐ์พวกกูเด้งกันนะบอกไว้ก่อนถ้าเสือกเดินเดินแล้วได้มีใครสะกิดกู
ไทยประดิษฐ์
อืม
เด็กปีสองพันห้าโทษทีครับที่พวกกูแก่แดดแต่ว่ากูหาเงินเลี้ยงพ่อแม่มันผิดกับมึงที่มึงยังแดกแกลบทำไมมึงต้องขี้อิจฉาทำสันดานกับนิสัยแปลกๆจบไพ่ใบแรกมึงสองยินดี ด้วยที่จะมือแจกแปดไอ้สัสชีวิตมึงดับไป
ใช่เหรอ
ก็บอร์ดเนี่ยก็โบไง
ดีแล้วสัตว์ที่มึงไม่รู้จักใครอ่ะมึงก็ไม่มีผลกับใจเอาเลยสัตว์จัดไป
อ๋อ
กูทะลวงไส้ตับไตฆ่ามึงด้วยบีทแล้วก็มีดกับไม้แนะนำให้พวกมึง
โอ้โห
อืม
หลีกไอ้พวกมึงฉีกไอ้พวกมึงกลับใจพี่น้องกูมีไม่เยอะแต่ทุกคนที่เหลือกูคล้ายกับมือยิ่งโตกูยิ่งอยากทำงานมันก็เสียเวลาจะไปซัดกับมึงอะชีวิตไม่ไม่มีอะไรมากเป็นธรรมดามีแล้วกับลืมพวกคิดที่มึงไม่เห็นคุณค่ากูให้สองอย่างเลยแค่ฟักกับปืนพอมี
อืม
ฟักกับปืน
อะกูก็คนพอเวลาจนอะกูก็หมาหลังจากนี้กูขอไม่ทนจับมึงลงถังข้าวสารพวกมึงเป็นเชี่ยอะไรอะกูงงทำไมมึงเป็นคนชอบเขาหากูก็พูดตรงๆดวงใจมึงกูว่าแม่งเท่าฝากูใช้ชีวิตแบบพิเศษ
อืม
High every day all day all night ใน
แห
โอ้
คนหนึ่งได้เจอกับเรื่องพิเศษก็คือตังหลักแสนแม่งยังไม่พอใช้ชีวิตกูที่เหลือแม่งสุดเงินที่เหลือกูอะเพื่อ
ม
for life แค่นี้จบเป้าไอสัตว์แค่สี่สิบบาทพวกมึงว่าพอไหม
ฟอ สี่สิบบาร์
คุย
สี่สิบบาร์
แต่อันนี้ไม่มีฮุกไง
ใช่
rap ล้วนๆ
โอเคจบไปแล้วนะคะทุกคนตามไป recap กันนะคะทุกคนเสียงฟ้าร้องดังมากไปตามมา